พี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะวิธีการตำสาดเป็นสาวตำสาดได้ดิพี่น้อง ฮะ เออย่างบ่คะบอก
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่พี่น้องให้หมดนี่วิธีการตำสาด
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเบิ่งเด้อวิธีการตำสาดนี่แหละพี่น้องเคยเห็นบอนี่อันนี้ตำสาดแบบว่าบ้านๆตำเอง
เป็นตามใหม่
แล้วก็อันนี้อันนี้คือใบอีหยังคะนี่ ใบผือใบโกก
ๆไปไปยัง
อันนี้ใบเตยอาสยามนะคะ
หาว่า
เอา
ใบเตยก็ใบเตยเตยสิมาสยาม
ใบเตยพี่น้องใบเตย
<laughs> ใบที่เป็นน้ำมันเด้ที่มักที่กกสูงๆอยู่ในบ้านอยู่ในลาว
ใบเตยที่มันเป็นน้ำนะพี่น้องมันเป็นน้ำเนี่ยนะ
เป็นเสาะน้ำออก
อันนี้ก็ใส่หลายใบอยู่มันบอกคะต้องใส่สาดใบหนึ่ง เป็นแบก เป็นล่ำเลย มื้อนี้มีโอกาสดีมาบ้านอุงอิงนะคะมาบ้านหลานที่มานวดนี่ว่าเบิ่งนี่แต่งโตหมอนวดได้นี่ หมอนวดแต่งตัวมานวดนะคะเพราะว่า อันมีโอกาสมืออื่นมือกับสิกลับต่างประเทศแล้วก็เลยว่ามีโอกาสมานวดก่อนเพราะว่ามือนั้นไปบ่ตรงกันเพราะว่ามือเขาไปนี่ ไปหาเฮ็ดอยู่โขงเจียมมือนั้นนะ ได้บ่ได้พอวันนี้ก็เลยสิมาแกะนวดแกะอากาศนะคะพี่น้องเดี๋ยวอีกหน่อยแล้วก็จะมีร้านเล็กๆอยู่ที่อุบลนะคะชั่วโมงละสองร้อย ผู้ใดต้องการพี่น้องเขตอำเภอสำโรงผู้ใดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นแก้อาการมืองิกมือเงียมือซ่าแขนซ่าเส้นเอ็นพลิกนี่ยังสิแก้ได้เบิดพี่น้องเท่ากับคอยแขะคอยเงินนวดแก้อาการเพราะว่าเรียนมาจากวัดโพนะคะพี่น้อง เรียนมาจากมีใบประกาศจากวัดโพค่ะพี่น้อง นวดแก้อาการนวดแก้ปวดเมื่อยนวดน้ำมันจังซี่นะคะเท่ากับสิมีน้ำมันให้พี่น้องนำแบบสินวดธรรมดาบ่เอ้ยหรือว่าสินวดแบบมีน้ำมันบ่เอ้ยจังซี่นะคะแล้วแต่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็สินวดแบบธรรมดานวดแก้อาการเนี่ยแก้ปวดเมื่อยแก้เจ็บหลังปวดเอวเพราะว่าหลังคุณแม่เพิ่นมันแข็งเนาะค่ะมีโอกาสเลยได้มา นวดแล้วจังสิพาคุณชายเขาไปนวด มาเด้อค่ะผู้ใดเจ็บเป็นเจ็บเส้นเจ็บเอ็น เจ็บปวดคัดยอกนะคะเส้นไม่เข้าที่เส้นหักเส้นแพง เลือดบ่แลน เป็นเน็บเสยเป็นซ่าจังสีนะเศร้าเปิดได้พี่น้อง หาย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  บ่ได้หายออกจากโลกนี้นะหายออกจากโลกที่ปวด อันนี้คือไล่เส้นก่อนนี่ค่ะ ยังบ่ทันได้ลงมือได้นี่ ไล่เส้นก่อนคือจังว่าให้มันเส้นมันคลายโตแล้วค่ะ คือวอร์มร่างกายก่อนนะคะ วอร์มให้เส้นก่อนเพราะว่าเส้นเพิ่นตึงหลายมื้อมื้อนี้ยังบ่ค่อยตึงเท่ามื้อนั้นเด้มามื้อนั้นแข็งแรงกว่านี้เด้
มาที่อ่อนแรงมาไปหาทีละมา ไปอีกก็น่าว่ะคือที่อ่อนแน่
ได้แหงบ่
ได้แห้งเพราะว่ามือแรกนั้นมันมันตึง ตี
ให้บีบอยู่สมองให้บีบอยู่
ต้องให้บีบก็บ่บีบจังได
มันให้บีบแล้วสมอง
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นเคสที่สองเคสแรกก็เสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้อง
เฮ้ยคือดังคักแท้
อันนี้เขาเรียกว่าหมอนวดประจำบ้าน
โอ้ย
แม่ตุ้ยแม่ตุ้ย
ขาสิหัก
แม่ยาอุ้งอิงคืออดได้อะ ยายอุ้งอิงคืออดบ่ได้ อันนั้น คอยห้องโอ้ยโอยเด้แม่ตุ้ย
อ่ะพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปสั้นๆมาฝากพี่ตอนน้อง
โอ้ยอดบ่ได้อีหนู
ครับสวัสดีครับ
อดบ่ได้อีหนูอดบ่ได้
บ๊ายบาย
สวัสดี